สวัสดีครับ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.Piyamanas Voravitrattanakul ประธานสาขาวิชาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา สำหรับหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนามหาบัณฑิต ให้เป็นนักเทคโนโลยีที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ให้มาประยุกต์ใช้ในการทำงานด้านการศึกษาได้ รวมไปถึงการวิจัยเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมนำไปใช้ในการทำงานในหน่วยงานในองค์กรของตนเอง และสามารถต่อยอดไปสู่การผลิตให้เป็นผลงานทางวิชาการเพื่อพัฒนาการศึกษาของประเทศต่อไป หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา จัดทำขึ้นเพื่อสนองตอบต่อความต้องการของบุคลากรทางการศึกษา ที่มีความต้องการที่จะเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา เราเปิดการจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบภาคปกติในเวลาราชการ และภาคพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์ นักศึกษาที่มีงานประจำทำอยู่ในเวลาปกติ ก็สามารถใช้เวลาว่างในวันเสาร์อาทิตย์ในการพัฒนาตนเองได้ ซึ่งทั้งสองรูปแบบนี้ทั้งแบบภาคปกติและแบบภาคพิเศษ ก็จะประกอบไปด้วยการเรียนรายวิชาหรือที่เรียกว่า coursework และการทำวิทยานิพนธ์อีก 12 หน่วยกิตเช่นเดียวกัน ภายในระยะเวลา 5 ภาคการศึกษา ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ปีครึ่ง นักศึกษาก็สามารถสำเร็จการศึกษาได้ครบตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ ขณะนี้ทางหลักสูตรของเรากำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ผู้สนใจที่จบปริญญาตรีแล้ว หรือกำลังจะจบปริญญาตรีในเทอมนี้ ก็สามารถมาสมัครเรียนกับเราได้ โดยดูรายละเอียดได้จากทางลิงก์เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ เราอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ